ชีวิตมนัสชนก ส่งศรีสุขวัย 62 นกมนัสชนก ส่งศรีสุข นางเอกขวัญใจแฟนๆยุค 70 เจ้าของฉายา หลินชิงเสียแห่งเมืองไทย แจ้งเกิดจากการเดินแบบแฟชั่นและงานถ่ายโฆษณา ก่อนมีชื่อเสียงจากผลงานหนังเรื่อง แรกรัก เมื่อปี 2521 และนี่คือภาพปัจจุบันของเธอในวัย 62 ปี กาลเวลาไม่สามารถที่จะทำอะไรในความสวยงามของเธอได้เลยจริงๆ เป็นอดีตนางเอกหนังไทยชื่อดังสำหรับมนัสชนก ส่งศรีสุขหรือลูกนก ที่ก้าวเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนางแบบ และจากนั้นก็ถ่ายโฆษณาพร้อมไปด้วย ก่อนมีผลงานที่สร้างชื่อจนกระทั่งเลื่องลือไปทั้งประเทศ จากการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรก แรกรัก คู่กับไพโรจน์สังวลีบุตร เมื่อปี 2521 ซึ่งปัจจุบันนี้มนัสชนก ส่งศรีสุขในวัย 62 ปีนั้น ยังคงความสวยงามสะพรั่ง แทบจะไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย ทั้งนี้ถ้าหากย้อนไปกว่า 30 ปีที่ผ่านมา มนัสชนก ส่งศรีสุข มีพี่สาวสองคนที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงก่อนหน้า คือทัศนาส่งศรีสุข เล่นหนังของดอกดินกัญญามาน และก็แต่งงานกับพี่ชายของนักร้องสาวชื่อดัง ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ซึ่งเป็นช่วงในเวลาที่เธอไปสู่วงการแสดง ส่วนพี่สาวอีกคนนั้น คือณัฐยาส่งศรีสุข เป็น10ยอดนางแบบรุ่นเดียวกับตุ๊กดวงตาตุงคมณี ติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์ นับจากมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องแรกรัก ปี 2521 และก็ตามด้วยเรื่องเพลิงตะวันอันตราย ปี 2522 เธอก็ได้ไปเล่นเป็นดารารับเชิญในเรื่องพ่อจ๋า หลังจากนั้นไปแสดงละครโทรทัศน์ ก่อนผันตัวไปทำงานประจำที่ล็อกซเล่จำกัดมหาชนกว่า 10 ปี แล้วหลังจากนั้นไปทำงานประจำที่กันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ พร้อมกันไปกับการทำหน้าที่พิธีกรท้าพิสูจน์ จนกระทั่งเปลี่ยนไปทำงานโรงแรม แต่เนื่องจากรักอิสระมากกว่าทำงานประจำ เธอเลยออกมาเป็นฟรีแลนซ์ มนัสชนก ส่งศรีสุข เป็นผู้หญิงที่ถูกใจไว้ผมยาวถูกใจแต่งตัวแบบดาราจีน และชื่นชอบหลินชิงเสียที่เล่นภาพยนตร์เรื่อง Outside the Window ในปีคริสตศักราช 1972 สมัยเข้าวงการได้โฆษณายาสระผม คนเห็นหน้าทางโฆษณาก็นึกว่าเธอเป็นชาวญี่ปุ่น และจากนั้นก็เพราะเหตุนี้เองทำให้เธอได้รับฉายาหลินชิงเสียเมืองไทย จึงควรบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นสวยอมตะจริงๆ ไม่เคยรู้ว่ากินอะไรเป็นของกินถึงได้สวยตลอดกาลขนาดนี้ ยกให้เป็นอีกหนึ่งนางเอกในดวงใจที่ทั้งยังสวยและก็มีเสน่ห์มากๆ ต้องการเห็นเธอคนนี้กลับเข้าวงการเพื่อรับละครอีกมากๆเลยค่ะ